นิทานเซน โดยท่านพุทธทาสภิกขุ เรื่องต่อไปนี้ จะเป็นชื่อเรื่องว่า Is that so ท่านลองแปลเอาเองว่า อย่างไร มันก็คล้ายๆกับว่า อย่างนั้นหรือ นิทานเรื่องนี้เล่าว่าณสำนักเซนของอาจารย์ เฮกุอิน ซึ่งเป็นวัดที่เลื่องลือมาก เป็นเหมือนกับว่า เป็นที่พึ่งของหมู่บ้านที่ร้านชำใกล้ๆวัดนั้น มีหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เป็นลูกเจ้าของร้าน ทีนี้โดยกระทันหันปรากฏว่า มีครรภ์ขึ้นมา พ่อแม่เขา พยายามคะยั้นคะยอถามลูกสาว ก็ไม่บอก แต่เมื่อถูกบีบคั้นหนักเข้า ก็ระบุชื่อ ท่านอาจารย์ฮิกุอิน เมื่อหญิงสาวคนนั้นระบุอาจารย์ฮิกุอิน เป็นบิดาของเด็ก ที่อยู่ในครรภ์ พ่อแม่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไปที่วัดแล้วก็ไปด่า ท่านอาจารย์ฮิกุอิน ด้วยสำนวนโวหารของคนที่โกรธที่สุด ที่จะด่าได้อย่างไร ท่านอาจารย์ไม่มีอะไรจะพูด นอกจากว่า Is that so คือว่า อย่างนั้นหรือ สองคนด่าจนเหนื่อย ไม่มีเสียงจะด่า ไม่มีแรงจะด่า ก็กลับไปบ้านเอง ทีนี้ พวกชาวบ้านที่เคยเคารพนับถือ ก็พากันไปด่าว่าเสียที ที่เคยนับถืออย่างนั้นอย่างนี้ ท่านก็ไม่มีประโยคอะไรจะพูด นอกจากว่า Is that so พวกเด็กๆก็ยังพากันไปด่าว่าพระบ้า พระอะไร สุดแท้แต่ที่จะด่าได้ ตามภาษาเด็ก ท่านก็ว่า Is that so ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ต่อมาเด็กคลอดออกมาจากครรภ์ บิดามารดาที่เป็นตายายของเด็ก ก็เอาเด็กไปทิ้งไว้ให้ ท่านอาจารย์ให้กูอินในฐานะเป็นการประชด หรืออะไรก็สุดแท้ ว่าแกต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ ท่านอาจารย์ให้กูอินก็มีแต่ Is that so ตามเคย ท่านรับเด็กไว้ แล้วต้องหานม หาอาหารของเด็กอ่อนนั้น จากบุคคลบางคน ที่ยังเห็นอกเห็นใจท่านอาจารย์เฮกุอิน พอเลี้ยงเด็กนั้นให้รอดชีวิตเติบโตอยู่ได้ ทีนี้ต่อมานานเข้า หญิงคนที่เป็นมารดาของเด็ก เหลือที่จะทนได้ มันเหมือนกับไฟนรก เข้าไปสุมอยู่ในใจ เพราะเขาไม่ได้พูดความจริง ฉะนั้นวันหนึ่งเขาจึงไปสารภาพ บอกกับบิดามารดาของเขาว่า บิดาที่แท้จริงของเด็กนั้น คือเจ้าหนุ่มร้านขายปลา ทีนี้บิดามารดาตายายคู่นั้น ก็มีจิตใจเหมือนกับ นรกเผาอยู่ข้างในอีกครั้งหนึ่ง รีบวิ่งไปที่วัดไปขอโทษขอโพย ต่ออาจารย์ฮิกุอิน ขอแล้วขอเล่า ขอแล้วขอเล่า เท่าที่จะรู้สึกว่าเขามีความผิดมากอย่างไร ก็ขอกันมากมายอย่างนั้น ท่านก็ไม่มีอะไร นอกจาก อีเดโซ แล้วก็ขอหลานคนนั้นคืนไป ต่อมาพวกชาวบ้านที่เคยไปด่าท่านอาจารย์ ก็แห่กันไปขอโทษอีก เพราะความจริงปรากฏขึ้น เช่นนี้ขอกันใหญ่ ไม่รู้กี่สิบคน ขอกันนานเท่าไหร่ ท่านก็ไม่มีอะไรจะพูด นอกจาก อิเดโซอีกนั่นเอง เรื่องของเขาก็จบเท่านี้ นิทานเรื่องนี้ก็สอนว่าอย่างไร เราถือว่า นิทานชุดนี้ก็เหมือนกับนิทานอีสปในทางวิญญาณ นิทานเรื่องนี้สอนว่าอย่างไร นั่นหรือ มันก็เหมือนกับที่พระพุทธเจ้า ตรัสว่า นัตถิโลเกระโหนามะ นัตถิโลเกอนันทิโต การไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก หรืออะไรทำนองนี้ แต่ท่านทั้งหลาย ลองเปรียบเทียบดูทีว่า ถ้าพวกครูบาอาจารย์ของเราทั้งหลาย เป็นผู้ถูกกระทำอย่างท่านอาจารย์ฮิกุอิน ท่านจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม คือจะอิดเดโซคำเดียวอยู่ได้ไหม ถ้าได้ เรื่องนี้ก็คงจะไม่เป็น อย่างที่กำลังเป็นอยู่ คือคงจะไม่ถูกฟ้องว่า ตีเด็กเกินควร หรืออะไรทำนองนั้น ต้องไปถึงศาลก็มี อาตมาเคยเห็นครูที่บ้านนอก ต้องไปพูดกันถึงโรงถึงศาลก็มี เพราะตีเด็กเกินควรเป็นต้น นี่มันหวั่นไหวต่ออารมณ์มากเกินไป จนกระทั่งเด็กเล็กๆก็ทำให้โกรธได้ ที่เรื่องเล็กนิดเดียว ก็ยังโกรธได้นี่ เพราะว่า ไม่ยึดถือความจริงเป็นหลักอยู่ในใจ มันจึงไหวไปตามอารมณ์ โกรธมาก กลัวมาก เกลียดมาก ล้วนแต่เป็นอารมณ์ร้ายไปเสียทั้งนั้น ทำไมไม่คิดว่า มันไม่ใช่เรื่องราวอะไรมากมาย มันไม่ใช่เป็นไปตามเสียงส่วนมาก ที่ยืนยันว่า อันนั้นต้องเป็นอันนั้นจริง ความจริง มันต้องเป็นความจริง ถ้าจะมีอุเบกขาก็ควรจะมีอุเบกขาอย่างนี้ ไม่ใช่อุเบกขาผิดอย่างอื่น ฉะนั้น เราควรจะฟังของเขาไว้ เรื่องต่อมา เรียกว่าเรื่องความเชื่อฟัง ยุทธานาจารย์ ชื่อเบงกอีเป็นผู้มีชื่อเสียงในการเทศศาสนาธรรม คนที่มาฟังท่านนั้น ไม่ใช่เฉพาะแต่ในวงของ พวกนิกายเซน พวกนิกายอื่น หรือคนสังคมอื่น ก็มาฟังกัน ชนชั้นไหนๆก็ยังมาฟัง เพราะว่า ท่านไม่ได้เอาถ้อยคำในพระคัมภีร์ หรือในหนังสือ หรือในพระไตรปิฎกมาพูด แต่ว่าคำพูดทุกคำนั้น มันหลั่งไหลออกมาจากความรู้สึกในใจ ของท่านเองแท้ๆผลมันจึงเกิดว่า คนฟังเข้าใจ หรือชอบใจ แห่กันมาฟัง จนทำให้วัดอื่นร่อยหลอ คนฟังเป็นเหตุให้ภิกษุรูปหนึ่ง ในนิกายนิชิเรนโกรธมาก คิดจะทำลายอาจารย์เบงกอีคนนี้อยู่เสมอ วันหนึ่งในขณะที่องค์ท่านนี้ กำลังแสดงธรรมอยู่ในที่ประชุม พระที่เห็นแก่ตัวจัดองค์นั้น ก็มาทีเดียว หยุดยืนอยู่หน้าศาลา แล้วตะโกนว่า เฮ้ย อาจารย์เซนหยุดประเดี๋ยวก่อน ฟังฉันก่อนใครก็ตาม ที่เคารพท่าน ท่านจะทำอย่างไร ที่จะทำให้ฉันเคารพเชื่อฟังท่านได้ เมื่อภิกษุอวดดีองค์นั้น ร้องท้าไปตั้งแต่ชายคาริมศาลา ท่านอาจารย์เปงกอี ก็ว่า มาสิขึ้นมานี่ มายืนข้างๆฉันสิ แล้วฉันจะทำให้ดูว่า จะทำอย่างไร พระภิกษุนั่น ก็ก้าวพรวดพลาดขึ้นไปด้วยความทะนงใจ ฝ่าฝูงคนเข้าไป ยืนหลาอยู่ข้างๆท่านอาจารย์เบงกอี ท่านอาจารย์เบงกอีก็ว่า ยังไม่เหมาะ มายืนข้างซ้ายดีกว่า พระองค์นั้น ก็พลุนมาทีเดียว มาอยู่ข้างซ้าย ท่านอาจารย์เบงกอีก็บอกว่า อ๋อ ถ้าจะพูดให้ถนัดต้องอย่างนี้ ต้องข้างขวา ข้างขวาพระองค์นั้น ก็พลุนพลันมาทางขวา พร้อมกับมีท่าทางพยองอย่างยิ่ง พร้อมที่จะท้าทายอยู่เสมอ ท่านอาจารย์เบงกอีจึงว่า เห็นไหมล่ะ ท่านกำลังเชื่อฟังฉันอย่างยิ่ง และในฐานะที่ท่านเชื่อฟังอย่างยิ่งแล้ว ฉะนั้น ท่านจงนั่งลงฟังเทศน์เถิด นี่เรื่องก็จบลง นิทานอีสปเรื่องนี้ มันสอนว่าอย่างไร เหมือนพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ก็เหมือนกระสูบลมอัดเบ่งจนพอง ท่านิวาโตก็คือไม่พองพยอง เป็นมงคลอย่างยิ่ง ข้อนี้ย่อมแสดงว่า มีวิชาความรู้อย่างเดียว นั่นไม่พอ ยังต้องการไหวพริบ และปฏิภาณอีกส่วนหนึ่ง พระองค์นี้ก็เก่งกาจของนิกายนิชิเรน ในญี่ปุ่น แต่มาพ่ายแพ้อาจารย์ที่แทบจะไม่รู้หนังสือเช่นนี้ ซึ่งพูดอะไรก็ไม่อาศัยหนังสือ เพราะบางที ก็ไม่รู้หนังสือเลย แพ้อย่างสนิทสนม เพราะขาดอะไรก็ลองคิดดู พวกฝรั่งก็ยังว่า ฉลาดให้ทันเวลา โดยกระทัน ซึ่งบาลีก็มีว่า คโนมาโวอุปัจจคา ขณะสำคัญเพียงนิดหนึ่ง นิดเดียวเท่านั้น อย่าได้ผ่านไปเสียนะ ถ้าผ่านไป จะต้องมีอย่างยิ่ง มิฉะนั้น จะควบคุมเด็กไม่อยู่ เราลองคิดดูสิว่า เด็กๆของเรา มีปฏิภาณเท่าไหร่ เราเองมีปฏิภาณเท่าไหร่ มันจะสู้กันได้ไหม ลองเทียบ IQ ในเรื่องนี้กันดู ซึ่งเกี่ยวกับปฏิภาณนี้ ถ้าครูบาอาจารย์ของเรา มี IQ ในปฏิภาณนี้5เท่าของเด็กๆ คือเหนือเด็ก 5 เท่าตัว ก็ควรจะได้รับเงินเดือน 5 เท่าตัว ของที่ควรจะได้รับ หรือว่าใครอยากจะเอาสักกี่เท่า ก็เร่งเพิ่มมันขึ้น ให้มีปฏิภาณไหวพริบ จนสามารถสอนเด็กให้เข้าใจเรื่องกรรม เรื่องอนัตตา เรื่องนิพพานได้อย่างไรทีเดียว นี่คือข้อที่จะต้องอาศัยปฏิภาณ ซึ่งวันหลัง ก็คงจะได้พูดกันถึงเรื่องนี้บ้าง